สปอยซีรีส์จีนเรื่องสุดท้ายคือเธอตอนที่เก้าถึงสิบในเวลาต่อมาผู้ช่วยพระเอกก็เอาเอกสารการประมูลหลังแก้ไขที่อนุมัติแล้วมาให้ไม่ต้องป้อนข้อมูลตอนนี้หรอกผมกับพระเอกจะออกไปเลี้ยงลูกค้าคุณไปกินข้าวก่อนเถอะหลังบ่ายสามผมถึงจะกลับมาพระเอกก็เดินมาบ่นว่าสอนให้พนักงานโดดงานแล้วเหรอเขาตอบกลับดูนางเอกสิตั้งแต่นายมาทำงานมีวันไหนที่เลิกงานก่อนสามทุ่มบ้างคือนายทำแบบนี้ระวังจะไม่มีใครอยู่ข้างๆนะพระเอกหันมองเขานายก็เหมือนจะไม่ได้อยู่แล้วนะพอพวกเขาออกไปกินข้าวนางเอกก็ทำหน้าเครียดเพราะเจียเลี่ยงโทรมาหาตลอดเธอจึงตัดสินใจเดินออกไปส่วนอูโยก็มองนางเอกอยู่ตลอดพอนางเอกเดินลงมาหาเจียเลี่ยงเขาก็ขอให้เธอขึ้นรถจะพาไปที่หนึ่งนางเอกบอกก่อนหน้านี้ขอให้ห่างกันเพื่อสงบใจไม่ใช่หรอเจียเลี่ยงตอบกลับผมจัดการเรียบร้อยแล้วคุณขึ้นรถสินางเอกก็ไม่ยอมขึ้นรถแต่เขากดแตรเสียงดังจนพนักงานมาต่อว่านางเอกเลยต้องยอมขึ้นรถมาด้วยเขาพานางเอกมาดูห้องที่พ่อเขาตั้งใจซื้อให้นางเอกก็ไม่ค่อยพอใจเราเคยคุยกันแล้วนี่ว่าเราจะซื้อบ้านเองเพราะไม่อยากให้ครอบครัวเข้ามายุ่งมากเกินไปแต่เจียเลี่ยงคิดว่าลำพังตัวเองคงซื้อบ้านไม่ไหวเราจะต้องประหยัดเงินแบบไม่มีลิมิตลดคุณภาพชีวิตเพราะการแต่งงานไม่ได้และพานางเอกออกมาดูวิวพร้อมชื่นชมต่างๆนานานางเอกตอบกลับวิวก็สวยอยู่หรอกพ่อแม่ฉันชั่วชีวิตนี้ยังไม่เคยได้อยู่บ้านแบบนี้เลยเจียเลี่ยงปลอบใจว่าสักวันคุณอาคุณน้าต้องมีโอกาสอยู่แน่พอเราย้ายมาอยู่ที่นี่เธอก็ไม่ต้องไปแย่งห้องน้ำหรือไม่มีใครมารบกวนเธอแล้วนางเอกคิดว่าที่พ่อซื้อให้เพราะอยากให้เธอช่วยเรื่องงานประมูลเจียเลี่ยงคิดว่าถ้าช่วยได้ก็เป็นเรื่องดีต่อไปเต๋อซานต้องเป็นของเราสองคนครอบครัวเดียวกันยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันนางเอกกล่าวขอโทษที่ช่วยเรื่องงานประมูลไม่ได้และห้องนี้ฉันก็คงรับไว้ไม่ได้ด้วยด้านน้องชายนางเอกรุ่นพี่กำลังจะปริ้นงานแต่เครื่องดันเสียน้องชายจึงเข้าไปช่วยดูก็ได้เห็นว่ามีเศษกระดาษติดพอหยิบออกมาอ่านมันดันเป็นข้อตกลงก่อนสมรสของนางเอกเขาก็รีบโทรไปบอกนางเอกทันทีพอนางเอกรู้ก็หันไปถามกับเจียเลี่ยงแต่เขากลับไม่รู้เรื่องนางเอกก็ยิ่งไม่พอใจบ้านเขาที่ทำกับเธอแบบนี้ฉันคบกับคุณไม่เคยหวังเงินสกุลซินเลยสักแดงตอนนี้พวกคุณเล่นลูกไม้ลับหลังแบบนี้แถมยังลากแม่ฉันเข้าไปเอี่ยวอีกทำให้ฉันต้องลำบากใจทั้งขึ้นทั้งล่องพวกคุณเคยคิดถึงความรู้สึกของบ้านฉันไหมเคยแคร์ความรู้สึกของฉันบ้างไหมพวกคุณเห็นฉันเป็นคนยังไงดูถูกกันเกินไปแล้วเจียเลี่ยงขอให้เธอใจเย็นลงก่อนเขาไม่รู้เรื่องนี้จริงๆผมแค่อยากแต่งงานทำไมมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้นางเอกก็น้ำตาไหลนั่นสิฉันก็รู้สึกเหมือนกันรบกวนคุณกลับไปบอกพ่อแม่คุณด้วยห้องนี้ฉันคงรับไว้ไม่ได้เรื่องงานประมูลฉันก็จะไม่ยุ่งข้อตกลงก่อนสมรสฉันยิ่งไม่มีทางเซ็นรบกวนบ้านคุณอย่าเอาการแต่งงานกับผลประโยชน์มาปนกันตอนนางเอกเดินออกมาก็คิดถึงคำที่พระเอกเคยเตือนว่าตระกูลซินมีที่ให้ผู้หญิงเปล่งประกายแค่ในห้องครัวกับสวนดอกไม้ตอนนั้นน้องชายนางเอกเลิกงานแล้วก็แวะมาหาเธอนางเอกบอกเรื่องข้อตกลงนายอย่าเพิ่งบอกกับพ่อแม่นะน้องชายก็กังวลว่าทำงานที่ฟางหยวนจะทำให้นางเอกลำบากใจ นางเอกปฏิเสธว่าไม่เลยมันคนละเรื่องถ้าเรากับสกุลซินให้เกียรติให้อภัยกันไม่ได้การแต่งงานนี้ต่อไปก็ต้องมีปัญหาสำหรับเราสองคนแล้วทางเลือกที่ดีที่สุดคือการปล่อยกันและกันไปตอนนั้นแม่โทรมาตามให้กลับบ้านด่วนมีข่าวดีจะบอกพอพวกเขาไปถึงแม่ก็บอกว่าบ้านเราจะได้เวนคืนแล้วนางเอกถามว่าแม่ไปฟังจากใครมาอาจจะเป็นข่าวลือก็ได้แต่แม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงฉันปรึกษากับพ่อแกแล้วเราจะซื้อบ้านที่ชิงภูสักหลังนางเอกคิดว่าที่นั่นไกลถ้าเวนคืนหรือสร้างที่เดิมไม่ได้เราไปหาซื้อบ้านมือสองในตัวเมืองเถอะน้องชายต้องไปทำงานทุกวันแม่ก็นึกถึงเรื่องนางเอกแต่งงานและยืนยันจะตกลงตามนี้น้องชายบอกว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ได้และพวกเขาก็ชนแก้วดื่มด้วยกันส่วนเจียเลี่ยงกลับมาถึงก็โวยวายกับแม่เรื่องข้อตกลงก่อนสมรสนี่มันเรื่องบ้าอะไรอีกผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่หรือไงผมแค่อยากแต่งงานอย่างสบายใจทำไมมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้ช่วยปล่อยผมไปได้ไหมเจียลี่ก็บ่นว่าน้องชายโง่ที่เราทำก็เพื่อนายนะเจียเลี่ยงก็ต่อว่าพี่สาวทันทีพี่แต่งออกไปแล้วก็ดูแลครอบครัวตัวเองให้ดีเถอะไม่ต้องมาทำร้ายผมพี่สาวก็ไม่พอใจถ้าฉันไม่ยุ่งแกได้เป็นไอ้โง่โดนปอกลอกไปแล้วตอนนั้นพ่อก็เดินลงมาเจียเลี่ยงก็รีบฟ้องพ่อทันทีพ่อหันไปถามแม่ว่ารู้เรื่องไหมแม่ยอมรับว่ารู้พ่อก็ต่อว่าทันทีว่าโง่มองอะไรตื้นๆเขาต้องแบกรับหน้าที่ทำการค้าเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวและกำลังขอร้องให้นางเอกช่วยอยู่แท้ๆช่วยสร้างปัญหาให้น้อยลงหน่อยเถอะพูดจบก็เดินออกไปทันทีเจียเลี่ยงก็ขอร้องให้เลิกยุ่งกับความรักของเขาที่บ้านนางเอกแม่ก็ดีใจที่บ้านได้เวนคืนเรื่องสินเดิมนางเอกก็ไม่ต้องเป็นกังวลพ่อก็โทษตัวเองที่ดูแลแม่ให้ดีกว่านี้ไม่ได้แต่แม่กลับไม่คิดแบบนั้นเลยเด็กสาวที่เกิดในหมู่บ้านชนบทเล็กๆจนๆแบบฉันได้มาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ได้แต่งงานกับคุณชีวิตมีความสุขจะตายอยู่แล้วยังมีลูกๆอีกชีวิตนี้ของฉันคุ้มแล้วสุขที่ฉันไม่ได้เสพนางเอกช่วยฉันเสพได้นะแต่พอคิดว่าต้องอยู่ไกลจากนางเอกก็รู้สึกเศร้านางเอกที่ได้ยินอยู่ตลอดก็เดินมาขอร้องหนูไม่ให้พ่อแม่ไปอยู่ชานเมืองถ้าการมีหน้ามีตาของหนูมันตั้งอยู่บนการเสียสละของทุกคนหนูคงไม่มีความสุขหนูจะให้ครอบครัวของเราสุขสบายกันทุกคนตอนนี้หนูได้เลื่อนตำแหน่งแล้วเงินเดือนก็เพิ่มแล้วด้วยพ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูอีกครั้งนี้ต้องฟังหนูนะถ้าบ้านเราเวนคืนไปเราไปซื้อบ้านมือสองสักหลังใจกลางเมืองถ้าเงินไม่พอหนูจะเติมให้เองด้านอู่โยก็อ่านข้อความจากจูจูน้ำใจเล็กน้อยเชิญตรวจรับเรารอฟังข่าวดีอยู่อ่านจบแล้วเธอก็สวมแว่นดำออกไปทันทีในวันต่อมาพระเอกก็มาพบประธานซินงานประมูลของพวกเราพระเอกตอบกลับด้วยความสามารถของประธานซินไม่มีอะไรต้องสงสัยยิ่งไปกว่านั้นนางเอกกับลูกชายคุณกำลังจะแต่งงานกันเราก็นับว่าเป็นคนในครอบครัวแล้วครึ่งหนึ่งประธานซินก็เห็นด้วยพอเดินออกมาจากห้องพระเอกก็เรียกนางเอกให้ไปส่งประธานซินแล้วให้ผู้ช่วยไปแอบฟังประธานซินบอกว่าเขาเพิ่งรู้เรื่องข้อตกลงก่อนสมรสและบ่นเจียลี่ขอให้นางเอกมาที่บ้านจะให้เจียลี่ขอโทษเธอฉันหวังอย่างยิ่งว่าสุดท้ายเต๋อซานจะชนะการประมูลแต่เงื่อนไขคือต้องอาศัยความสามารถของตัวเองกับจิตใต้สำนึกในการทำการค้าของคุณฉันไม่อยากเอาความชอบเป็นของตัวเองหวังว่าคุณจะเข้าใจกลับดีๆนะคะจากนั้นผู้ช่วยก็มาเล่าให้พระเอกฟังและสงสารนางเอกที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้เป้าหมายของเราคือเดนนิสไม่ใช่ว่าต้องใช้เต๋อซานเป็นทางเข้า เด็กสาวอย่างเธอก็ลำบากนะนายต้องใจไม้ไส้ระกำกับเธอแบบนี้ไหมพระเอกตอบกลับถ้าเธอแต่งเข้าสกุลซินนั่นเป็นการกระโดดเข้ากองไฟไม่สู้มาสร้างอาณาจักรกับฉันดีกว่าเรื่องรายชื่อค่าชักเปอร์เซ็นต์การขายห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดจะให้คนรู้ว่าส่งออกมาจากนางเอกไม่ได้ในเวลาต่อมาเจียเลี่ยงก็มา present เต๋อซานให้ทุกคนฟังพอพูดจบแล้วพิธีกรก็บอกว่าต่อไปเป็นเวลาประเมินการเสนอราคาขอให้ทุกท่านย้ายไปโซนพักผ่อนเพื่อรอการเปิดราคาจากนั้นทุกคนก็ประชุมกันเดนนิสสนใจเต๋อซานมากแต่พระเอกขอให้ดูข้อมูลจากเขาก่อนพอทุกคนได้ดูก็ต่างมองหน้ากันแล้วพระเอกก็สั่งให้นางเอกไปเอาตัวอย่างสัญญามาทีนางเอกเตรียมเรียบร้อยหมดแล้วพระเอกสั่งให้ไปดูคูปองอาหารนางเอกก็จัดการเรียบร้อยแล้วทำเอานางเอกสับสนว่าข้อมูลนั้นคืออะไรกันแน่เวลาผ่านไปสักพักทุกคนก็กลับมาในห้องประชุมผู้ช่วยพระเอกประกาศบริษัทที่ชนะการประมูลในครั้งนี้คือเทียนเหอโฮมเฟอร์นิชชิ่งยินดีด้วยนะครับประธานซินก็ลุกขึ้นถามหาเหตุผลคุณจังเลยให้เขาดูเอกสารรายชื่อค่าชักหักเปอร์เซ็นต์การขายประธานซินหันไปถามเดนนิสแต่เขากลับเดินออกจากห้องไปโดยไม่พูดอะไรเลยประธานซินก็ต่อว่าเจียเลี่ยงทันทีเขายอมรับว่าส่วนลดอันนี้เขาให้นางเอกนางเอกปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องประธานซินก็ประกาศว่านางเอกเป็นคู่มั่นของเจียเลี่ยงเขาใจดีกับผู้หญิงมาโดยตลอดโดนนางเอกเป่าหูเข้าหน่อยก็เหยาะแหยะแล้วผมนับถือคุณจริงๆหลอกใช้เส้นสายของแฟนขอราคาต่ำจากนั้นก็มาสร้างความสะดวกกับงานตัวเองนางเอกตอบกลับฉันเป็นคนประสานงานก็จริงแต่เรื่องส่วนลดฉันเจรจากับคุณหวังเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจียเลี่ยงประธานซินก็ยังต่อว่านางเอกอยู่ดีนางเอกจะอธิบายแต่พระเอกก็บอกว่าพอเถอะเพราะว่าทุกคนได้เห็นใบรายชื่อค่าชักเปอร์เซ็นต์การขายไปแล้วตอนนี้เลิกประชุมได้จูๆก็ลุกขึ้นประท้วงมีการเปิดเผยฐานราคาประมูลฉันเรียกร้องให้ซีลราคาประมูลค่ะตอนเดินออกมาจากห้องนางเอกก็ยืนยันกับเจียเลี่ยงว่าเธอไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าเชื่อนางเอกแต่อีเมลที่เปิดเผยราคาส่งจาก mailbox ของคุณประธานซินต่อว่านางเอกแล้วสั่งให้เจียเลี่ยงกลับแล้วพระเอกก็เรียกนางเอกไปพบนางเอกยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนส่งเมลน่าจะมีคนใช้ mailbox ของฉันผู้ช่วยพระเอกรีบส่งข้อความไปฝ่ายไอทีให้ตรวจสอบนางเอกก็ถามเรื่องรายชื่อพระเอกตอบกลับรายชื่อกับใบราคาฐานคุณเป็นคนส่งมาดูในมือถือได้เองไม่ต้องเกรงใจนางเอกก็รีบเช็คข้อมูลทันทีและเริ่มคิดทบทวนเพราะอย่างนั้นหลังจากฉันคุยราคาฐานห้าสองศูนย์เสร็จคุณก็ระบุว่าไม่ให้ฉันยุ่งเรื่องราคาอีกคุณได้เห็นรายชื่อนี้แล้วใช่ไหมตั้งแต่ต้นจนจบคุณหลอกใช้ฉันมาโดยตลอดทุกอย่างที่คุณทำก็เพื่อกำจัดสกุลซินพระเอกตอบกลับสกุลซินเป็นแค่ซัพพลายเออร์ไม่มีค่าให้ผมทำแบบนี้นางเอกก็คิดถึงเดนนิสตั้งแต่ต้นจนจบฉันก็เป็นแค่เบี้ยที่คุณล่อสกุลซินกับเดนนิสเข้าเกมถูกไหมพระเอกหันหลังมาถามไม่งั้นคุณก็สอนผมสิว่าต้องทำยังไงผมเป็นผอ.
มีหลักฐานสำคัญแบบนี้โผล่มาหรือว่าผมต้องคำนึงถึงความรู้สึกส่วนตัวของคุณคุณบอกว่าผมใช้คุณเป็นเบี้ยงั้นคุณเป็นอะไรคุณเป็นพนักงานหรือว่าผู้พิทักษ์สกุลซินนางเอกก็นิ่งไปใช่ค่ะคุณพูดถูกฉันไม่แยกแยะเองฉันนึกว่าการที่คุณให้ความสำคัญและให้ความคาดหวังกับฉันมันเป็นความจริงดังนั้นขอบคุณจากใจฉันคิดว่าเราดูแลคุณย่าร่วมกันก็นับว่าเป็นญาติกันครึ่งหนึ่งแล้วฉันคิดว่าความจริงใจแลกความจริงใจแต่วันนี้ในที่สุดก็เข้าใจว่าการทำงานไม่มีเพื่อนและยิ่งไปกว่านั้นก็คือไม่มีญาติผู้ช่วยก็รีบแก้ตัวให้พระเอกเขาวางแผนว่าหลังจากประมูลแล้วจะเสนอชื่อคุณไปสำนักงานใหญ่นางเอกถามกลับจะให้ฉันแบกรับความอัปยศไปที่สำนักงานใหญ่เหรอฉันไม่ต้องการหรอกแล้วนางเอกก็เดินไปเข้าห้องน้ำคิดถึงคำพูดพระเอกก็ร้องไห้หน้ากระจกด้วยความเสียใจส่วนพระเอกก็โทรสั่งให้เอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่ออฟฟิศส่งมาให้เขาด่วนเขาคิดถึงคำพูดนางเอกเรื่องคุณย่าก็รีบออกไปหาย่าทันทีคุณย่ากำลังเต้นรำอยู่พระเอกก็เดินเข้าไปเต้นด้วยและถามหานางเอกย่าบอกว่าเธอไม่ได้มาและพาพระเอกออกมานั่งคุยแกรังแกนางเอกใช่ไหมพระเอกก็ยอมรับผมคิดว่าเธอได้รับการสนับสนุนจากคุณย่าถึงได้มีความมั่นใจจนกล้าปฏิเสธความหวังดีของตระกูลซินย่าตอบกลับข้าวก่อนก็บอกแล้วว่าเธอไม่รู้เรื่องแกอย่ามองทุกคนเป็นแค่เรื่องผลประโยชน์แกเคยเจอเรื่องเลวร้ายแกก็เลยมองทุกคนในแง่ร้ายเสมอแกดูสิด้านนอกของเมล็ดทานตะวันมันเป็นสีดำแต่พอแกะเปลือกออกมากลับเป็นสีขาวพระเอกคิดว่าผมอยากสอนบทเรียนให้นางเอกย่าหันมองเขาทฤษฎีของแกมันอาจจะไม่ถูกทั้งหมดภายนอกนางเอกอาจดูอ่อนแอแต่จิตใจของเธอเข้มแข็งมากแกทำแบบนี้กับเธอแกก็รอรับผลกรรมได้เลยจากนั้นพระเอกก็กลับขึ้นรถโทรสั่งให้ผู้ช่วยหาตำแหน่งดีๆให้นางเอกตอนนั้นคุณจางโทรเข้ามาพระเอกจึงไปทานข้าวกับคุณจางฉันยื่นเรื่องไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อตรวจสอบการทุจริตแล้วแต่น่าเสียดายนะเรามีข้อบกพร่องภายในเหมือนกันไม่รู้ว่าเบื้องบนจะจัดการกับเดนนิสไหมพระเอกคิดว่าสำนักงานใหญ่รับไม่ได้เรื่องการทุจริตภายในองค์กรเดนนิสต้องหลุดจากตำแหน่งแน่ขอแสดงความยินดีกับคุณจางล่วงหน้านางเอกเป็นด่านสำคัญที่สุดในการคว้าซิงอันหลี่มาเป็นของผมหลังจากที่ทุกอย่างสำเร็จคุณก็เป็นคนดูแลที่นี่ส่วนผมก็กลับไปที่สำนักงานใหญ่ต่างคนต่างโบยบินอย่างอิสระเรื่องนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนด้านนางเอกนั่งคุยกับเหมาเหมาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นน้องชายก็เข้ามาได้ยินพอดีเราจะตกเป็นแพะรับบาปคนอื่นทั้งที่เราไม่ผิดแบบนี้ไม่ได้นะนางเอกก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเธอโทรหาลี่ลี่ช่วยไปที่คอมของฉันแล้วล็อกอินเข้าอีเมลฉันทีลี่ลี่บอกว่าคอมเธอโดนฝ่ายไอทียกไปแล้วกล้องวงจรปิดก็ถูกปิดผนึกเรียบร้อยแล้วจากนั้นนางเอกก็ไปหาจูจูทำไมถึงทำแบบนี้เธอน่าจะบอกฉันว่าอีเมลที่แจ้งเบาะแสฉบับนั้นเธอได้รับตั้งแต่เมื่อไหร่จูจูตอบกลับนี่เธอไร้เดียงสาหรือว่าซื่อบื้อกันแน่ในการทำงานใครก็ให้ความสำคัญกับเรื่องผลประโยชน์มากที่สุดถ้าตอนนั้นรับปากร่วมมือกับฉันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอกนางเอกพูดต่อไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมือนกับเธอหรอกนะถ้าฉันรับปากร่วมมือกับเธอมันคงเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่จูจูก็ไม่พอใจเดินออกไปจากร้านตอนนั้นผู้ช่วยพระเอกก็โทรเข้ามาบอกว่ามีคนไปยุ่งกับคอมนางเอกจริงๆแต่ว่าคนนั้นใส่ชุดพรางตัวนางเอกก็ขอให้เขาช่วยส่งคลิปนั้นมาให้ทีพอนางเอกดูแล้วก็รีบไปหาอู่โย แต่เธอปฏิเสธเธอคงไม่ได้เป็นหมาบ้ามาไล่กัดคนไปทั่วหรอกนะนางเอกก็คว้ามือเธอมาแต่แหวนบนมือเธอฉันคงดูไม่ผิดหรอกเธอยืนยันปฏิเสธทุกอย่างนางเอกพูดเรื่องกระเป๋าเธอก็ยังปฏิเสธวันนั้นฉันไม่ได้นางเอกตอบกลับใช่แล้ววันนั้นเธอไม่ได้สะพายกระเป๋าแล้วเอาเครื่องอัดเสียงออกมากำตามสนองเธอแล้วจากนั้นอูโยก็เข้าไปอธิบายกับพระเอกอ้างว่าเธอสับสนและบอกว่าตัวเองไร้ที่พึ่งพาไม่เหมือนกับนางเอกฉันส่งอีเมลในนามเธอก็เป็นการช่วยเธอได้หน้าไม่ใช่หรอนางเอกตอบกลับฉันไม่ได้ต้องการได้หน้าด้วยวิธีนี้อูโยกล่าวขอโทษและขอโอกาสผู้จัดการจูก็ช่วยขอร้องแทนแต่นางเอกก็ไม่ยอมขอให้แจ้งความเธอร้องไห้ขอความเห็นใจเล่าเรื่องชีวิตที่แสนเศร้าของตัวเองนางเอกตอบกลับว่าครอบครัวของเธอก็ต้องกัดฟันสู้เหมือนกันไม่ผิดที่มีความต้องการไม่มีปัญหาเลยถ้าเธออยากเอาชนะฉันเองก็อยากเลื่อนตำแหน่งและอยากได้เงินแต่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันหามามันเป็นเงินสะอาดทั้งหมดฉันจะไม่เหยียบย่ำใครเพื่อสนองความต้องการของตัวเองขอโทษด้วยนะฉันคงให้อภัยเธอไม่ได้ผู้จัดการจูก็พาอู่โยออกไปดำเนินคดีทางกฎหมายนางเอกขอย้ายแผนกยิ่งอยู่ไกลจากพระเอกได้ก็ยิ่งดีพระเอกตอบรับงั้นก็ไปอยู่แผนกนิติบุคคลอพาร์ตเมนต์ในเครือโรงแรมก็แล้วกันวันต่อมานางเอกก็เก็บของย้ายแผนกเตือนให้ลีลี่ระวังตัวเองเอาไว้เสมอกำแพงมีหูประตูมีช่องลีลี่บอกเขากับคุณจางร้องเรียนไปที่สำนักงานใหญ่ทั้งคืนเมื่อเช้ามีอีเมลประกาศพักงานคุณเดนนิสเป้าหมายของพวกเขาสำเร็จแล้วปล่อยเธอไปไม่ได้หรือไงทำไมต้องย้ายเธอไปฝ่ายนิติบุคคลด้วยตอนนั้นคุณจูเดินออกมาจากลิฟต์เขากล่าวเตือนนางเอกไม่ให้ทำอะไรตามอารมณ์อีกถึงคุณจะฉลาดเก่งกาจแต่คุณต้องรู้จักปกป้องตัวเองให้ได้นางเอกกล่าวขอบคุณเขาแล้วขอตัวออกไปก่อนส่วนพระเอกก็มาออกกำลังกายกับผู้ช่วยนายลดตำแหน่งเธอมันเกินไปหน่อยไหมพระเอกตอบกลับต้องให้เธอทุกข์ใจกับคำซุบซิบนินทาที่นี่ต่อไปเหรอนี่เป็นการให้เธอไปสะสมประสบการณ์ยิ่งกดสปริงให้ต่ำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกระโดดได้สูงเท่านั้นที่นั่นมีแต่ผู้พักอาศัยระดับไฮเอนด์ทำให้เธอได้รู้จักคนมีความสามารถเป็นการเปิดโลกทัศน์ผู้ช่วยก็ชื่นชมว่าเขาช่างมีวิสัยทัศน์แต่น่าเสียดายที่นายมองการไกลแต่ว่าเธออาจจะไม่เข้าใจความหมายของนายนะด้านประธานซินก็ได้ข่าวแล้วว่าหนอนบ่อนไส้ของเย่ตาถูกตำรวจคุมตัวไปแล้วถึงแม้ว่าเลขาจูจะติดเงินสินบนจำนวนไม่มากทำให้ได้รับการยกเว้นโทษทางกฎหมายแต่เรื่องที่เต๋อซานติดสินบนกับเย่ตาถ้าถูกเปิดเผยขึ้นมาจะส่งผลกระทบต่อการระดมเงินทุนประธานซินเรียกเลขาจูมาพบและขอให้เธอไปลาออกซะคุณจะติดสินบนคุณให้เงินสดไม่ได้หรอทำไมต้องรูดบัตรด้วยไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาซะเลยหากในอนาคตความก้าวหน้าของบริษัทได้รับผลกระทบจากคุณผมไม่พูดอะไรแล้วนะคุณน่าจะรู้ผลที่ตามมาดีส่วนนางเอกก็แบกของไปที่แผนกใหม่แนะนำตัวเองกับผู้จัดการจางเธอก็ต้อนรับนางเอกเป็นอย่างดีและพานางเอกดูพื้นที่ต่างๆเราต้องให้บริการตามความต้องการของลูกค้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งคุณต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าบริการของคุณไร้ข้อบกพร่องพวกเขาถึงจะยอมจ่ายค่าส่วนกลางตรงตามเวลาพวกเรามีอีกสวัสดิการหนึ่งทุกเดือนผู้พักอาศัยจะให้คะแนนนิติเดือนละครั้งถ้าในไตรมาสเราได้คะแนนสะสมเต็มสิบห้าคะแนนเราจะสามารถแลกวันหยุดได้หนึ่งวันชั้นนี้ที่เธอรับผิดชอบห้องห้าหนึ่งสาม ต้องให้ความสนใจมากนิดนึงเธอค้างชำระค่าส่วนกลางมาปีนึงแล้วมาตรฐานเธอค่อนข้างสูงนางเอกไปเคาะห้องแนะนำตัวแต่เธอปิดประตูใส่โดยที่นางเอกยังพูดไม่ทันจบนางเอกเคาะประตูห้องอีกครั้งเธอก็เปิดมาบ่นเรื่องการทำงานของนิติถ้าอยากปรับปรุงให้ดีก็ไปซื้อชานมร้านดังมาให้ฉันภายในหนึ่งชั่วโมงนางเอกถึงกับอึ้งแต่ก็จัดการเรื่องชานมมาให้แต่เวลามันก็ช้าเกินหนึ่งชั่วโมงนางเอกเลยกล่าวขอโทษเธอก็ใช้ให้นางเอกไปขนพัสดุขึ้นมาให้พอนางเอกขนของแล้วเธอก็ให้นางเอกส่งเสื้อผ้าไปซักแห้งพาหมาไปเดินเล่นพอทำทุกอย่างที่เธอต้องการแล้วเธอก็ยังไม่ยอมคุยกับนางเอกอยู่ดีนางเอกถอนหายใจพอหันหลังมาก็เจอพระเอกยืนอยู่คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงพระเอกบอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาชั้นนี้คุณเป็นคนดูแลเหรองั้นมาช่วยผมหน่อยนางเอกคิดในใจว่าซวยจริงๆต้องมาเจอกับเขาอีกแล้วแล้วช่วยซ่อมโคมไฟให้เขาเขาก็ขอให้เธอดูเครื่องกดน้ำต่อให้อีกนางเอกเดินไปดูก็บอกว่าน้ำของคุณยี่ห้อนี้ไม่สามารถต้มได้พอโดนความร้อนแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำจะอุดตันเครื่องกดน้ำพระเอกยืนยันว่าอยากกินยี่ห้อนั้นและให้เธอแก้ปัญหาให้นางเอกตอบกลับพรุ่งนี้ฉันจะนำกรดซีตริกมาให้คุณทำความสะอาดเครื่องยังมีอะไรเสียอีกไหมจะได้ซ่อมทีเดียวพระเอกคิดว่าน่าจะไม่มีผมจะให้คะแนนคุณห้าดาวเลยผมเชื่อว่าคุณอยู่ตำแหน่งไหนก็ทำได้ดีทั้งหมดนางเอกตอบกลับฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาฉันอยากเริ่มต้นใหม่หวังว่าครั้งนี้เราจะต่างคนต่างอยู่คุณไม่ต้องมาแกล้งเป็นห่วงฉันฉันไม่ต้องการพระเอกพยักหน้ารับดีถ้าในอนาคตมีปัญหาก็มาถามได้นะนางเอกรีบปฏิเสธไม่จำเป็นหรอกงานตำแหน่งที่แล้วทำให้ฉันได้เรียนรู้แล้วล่ะว่าอย่าเชื่อคำพูดคนอื่นง่ายๆโดยเฉพาะคำพูดของคนที่เป็นหัวหน้าและเป็นลูกค้าพระเอกพูดต่อจะแนะนำอย่างหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายจำเอาไว้ว่าทำในสิ่งที่ลูกค้าต้องการและเร่งรีบมากที่สุดคุณเป็นนิติแต่ไม่ต้องทำทุกอย่างหรอกนางเอกกลับมาที่โต๊ะทำงานก็โทรหาลี่ลี่อีกสองวันที่โรงแรมจะจัดงานปาร์ตี้ชิมไวน์แดงใช่ไหมเธอช่วยฉันหาบัตรเข้างานให้ใบหนึ่งได้ไหมลี่ลี่ก็ตอบรับว่าได้นางเอกก็รีบกล่าวขอบคุณเวลาต่อมาทนายหลิวก็มาประชุมและบ่นน้องชายนางเอกที่ไม่มีความรับผิดชอบพอน้องชายนางเอกมาถึงก็รีบกล่าวขอโทษตั้งแต่เช้าตู่ทนายหลิวให้ผมเดินทางไปโรงงานที่ลูกค้าเช่าครับเพราะว่าโรงงานทั้งหมดอยู่แถบชานเมืองระยะทางค่อนข้างไกลผมเลยมาสายทนายหลิวก็รีบแก้ตัวว่าลืมไปเลยคุณหลัวก็ไม่อยากฟังคำแก้ตัวจากเขาสั่งให้รายงานสถานการณ์มาแต่เขากลับเงียบน้องชายนางเอกเลยวางเอกสารและอธิบายแทนพร้อมกับวิเคราะห์และทำความเห็นทางกฎหมายมาให้ฉบับหนึ่งด้วยคุณหลัวก็หันไปบ่นทนายหลิวคุณเป็นทนายความที่เก่าแก่ที่สุดช่วยใส่ใจกับเรื่องงานหน่อยได้ไหมอย่าปล่อยให้คลื่นลูกใหม่ขึ้นมาแซงหน้าคุณได้สิ